วิธีการล้างปลาของพี่บ่าวแม่ข้าวนะน้องนะพี่จะทำให้แล้วจะใช้นี่ใช้ก้านส้อมแกว่ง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  นี่แกว่งไปในน้ำเราจะช่วยดับกลิ่นแม่ข้าวได้อันนี้เป็นสูตรพี่บ่าวเองไม่ต้องไปสนใจใครเขาทำแบบเรื่องกันเรื่องของเก้าเราทำของเราปันนี้ไม่ต้องสนใจใครเลยทำไป อืม แล้วก็ล้างมันก็ไม่ก้าว นี่ปลาปลานิ่นนี่พี่บ่าวซื้อปลานิ่นมา เพื่อที่ไปทำปลาสามรส ก็ไม่เข้าเลย อืมล้างสะอาด นี่ นะเนื้อมันก็ ใส่ใส่ถึงถึงดีพอเราใช้สารส้มมันก็จะนี่มันจะไม่เข้าเลย สารส้มนี่ล้างข้าวได้ดี เห็นไหม เนื้อก็สวยงาม เราก็พักไว้ก่อนนะ นี่ นี่อร่อยกินได้ไหมไม่รู้นี่ตับมันเนาะกี้ไม่นะอ่ะไม่ปลื้อกินได้เพียบีบาวกินหมดทุกอย่าง ทำไมก็มันกินได้ เห็นไหม เนี่ยก็ไม่มีกินข้าวแล้วหอมสะอาดทุกอย่าง
แล้วล้างด้วยสารส้มนี่มันจะทำให้เนื้อกระด้างไหมอะคะ
ไม่ไม่ปลื้อ เนื้อกระซวยปกติ กินได้ปกติเลยปลากระซวยงาม
สวยเท่าพี่บ่าวหรือเปล่า
พี่บ่าวน่ารักที่สุดแล้วเนี่ยเรื่องจริงเดี๋ยวเราไปล้างกุ้งกันต่อนะ นี่มาล้างกุ้งกันต่อนะ พี่บ่าวก็ล้างน้ำเปล่าก่อน แต่สูตรของพี่บ่าวเองนะอยากให้กุ้งเนี่ยมันแดงแดงดึงดึงเนื้อไส้ไส้เนี่ยนะเดี๋ยวพี่บ่าวก็จะใช้น้ำโซดานี่พี่บ่าวล้างน้ำเปล่าเลย โซดานี่ นี่ชิชะชิชะเลยมา ใส่ลงไป เนื้อมันก็จะแดงดึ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 งอ่ะเข้าใจปะ ดึงดึงมันเนื้อเด็กอ่ะ ใช้โซดาไป แป๊บใช้โซดาไว้ ใช้โซดาไว้สักแป๊บนึงเดี๋ยวเราค่อยมาแกะ ตอนนี้ปีลางเราล้างน้ำผสมได้ใช่ไหมเรากำลังน้ำเปล่าเก็บไปเป็นนีลาวรอบนึง แล้วก็เก็บแช่ไว้ตู้เย็น ถึงเวลาทำแล้วก็เราก็มาทำได้เลยเพราะมันสะอาดแล้วนี่ ช่วยงามสะอาดตา สูตรวิธีการล้างปลาของพี่บ่าวเองเฉพาะตัวพี่บ่าวนะไม่ต้องไปตามเคยตามพี่บ่าวนี่พี่บ่าวก็บ้าๆบอๆแบบนี้ก็ตามได้ไม่หรือ นี่ กุ้งนะพี่บ่าวแช่น้ำโซดาไปแล้วกุ้งไหมเซ็ต แล้วซดดึงดึงเอ้า ก้มรูอะเบอร์ไม่ปื้อรัวแล้วก็ไม่ปื้อแต่น้ำโซดามันนี่กง ไส้ดึงเลย ซดดึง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 เลย เดี๋ยวมาแกะดู ว่าเนื้อมันไส้แค่ไหน ไม่ค่อยชอบแกะกุ้งนี้ที่มือตายเบอ อืม หัวก็ บางคนก็กินก็เก็บไว้แต่ที่บ้านไม่กินหรอก อืม ตัดออกตีนก้าตัดมันจะกินมันก็ไม่กินหรอกตัดออก นี่ นี่ ก้าอะไร เราแบบนี่ออกเราไม่กินเราก็ออก บางคนก็ไม่ปลื้อก็เอาไว้ได้ อืม อืม ช่วยงาน แกะหมดนี่อันใดใช้เวลานานแล้ว ไป นี่ตัดออกไปเลย ที่ว่าเราไม่เอาอะไรเราก็ตัดมันออกใช่ ไม่กินก็ตัดออก เดี๋ยวมัน ติดคอเรา แต่บางที่บางคนก็กินต้มไปทางเปลือกก็ได้นะ ไปนั่งแกะเอาตอนสุกแล้ว ก็แล้วแต่แล้วแต่คนสะดวกนะ นี่นี่เห็นไหม นี่ผลของการที่เราแช่น้ำโซดาไว้มันจะดึงแบบนี้แหละ ใครไปทำ ตามนี่ตามที่พี่บ่าวทำก็ไปทำได้ไม่ปลื้มไม่ใช่ได้ว่วงสูตรไรนี่ แช่น้ำโซดาไว้สักห้านาทีอ่ะ มันก็สดดึงนี่ ถ้าอยากทำลองไปทำได้ นี่ นะ ไม่ข้าวแล้วก็เนื้อแล้วก็สดด้วย ที่ ตัดข้าวไว้หมด ไม่กินข้าวกุ้ง เนี่ย เราเอานี่ออก ขี้กุ้ง เห็นไหม เนื้อไส้ดึงๆเลย พ้นของการแช่โซดา อืม